เด็กหญิง นิยาย
ขอจุดธูปหาสามีสักคน บทที่หนึ่งร้อยสิบ ติ้ง เจียงติ้ง หมิงฐานมองดูตัวอักษรบนกระดาษ ส่งเสียงเอ่ยถามออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ เขาหยุดพู่กันเล็กน้อย จากนั้นก็จะรดเขียนอักษรอีกสองตัวไว้ข้างๆ เป่ยกุ้ย นี่คือชื่อรองหรือ เจียงสี่ขานตอบ อืม อายุแค่นี้ก็ตั้งชื่อรองแล้วหรือ ข้าเกิดได้ไม่นานก็มีชื่อรองแล้วเหมือนกัน สมัยนี้บุรุษจากตระกูลสูงศักดิ์ล้วนตั้งชื่อรองกันเร็ว ไม่ถือว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาดเกินไป แต่เขากลับใช้ราชทินนามของตนเอง ตั้งเป็นชื่อรองให้บุตรชาย ใครบ้างเล่าไม่รู้ว่าการสยบอุดรชิงแผ่นดินกลับคืน เป็นเกียรติภูมิสูงสุดในชีวิตของเขาที่ประวัติศาสตร์จะจารึกตราบนานเท่านาน หมิงฐานมองดูอย่างอึ้งๆอยู่ชั่วครู่ ทันใดนั้นนางก็โถมตัวเข้าสู่อ้อมกอดของเขา กอดเขาเอาไว้แนบแน่น เจียงติ้ง ฮ่องเต้เฉิงคังขบคิดอยู่ชั่วขณะ จากนั้นก็พยักหน้า ชื่อนี้ตั้งได้ไม่เลว เขาพินิจมองดูทารกน้อยอย่างละเอียดละออครู่หนึ่ง ครั้นแล้วเลิกคิ้วพลางเอ่ยเด็กคนนี้หน้าตาเหมือนกับเจ้าสมัยเด็กๆไม่มีผิดเพี้ยน ตอนนั้นฝ่าบาทก็เป็นเด็กน้อยเช่นกัน จะทรงจดจำชัดเจนได้อย่างไร เจียงสี่ตอบกลับเสียงเรียบเฉย เด็กน้อยแล้วอย่างไร เราความจำดี เรายังเคยอุ้มเจ้าด้วย เจ้าเด็กหน้าเหม็น คำพูดนี้หมิงฐานค่อนข้างเชื่ออยู่หลายส่วน หลังจากลูกอายุครบเดือนแล้ว หน้าตาก็เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อตอนเพิ่งเกิดเป็นอย่างมาก ดวงหน้าน้อยๆนุ่มนิ่มอ่อนละมุน ดวงตาทั้งสองข้างก็ใสกระจ่างสุกสกาว เมื่อเครื่องหน้าเริ่มขยายออก ช่างน่ารักน่าชัง งดงามน่ามองยิ่งนักที่ตอนนี้สามีหล่อเหลาเช่นนี้ ไม่แน่ตอนเด็กๆอาจจะมีหน้าตาเช่นนี้เหมือนกันก็เป็นได้ ราวกับเพื่อพิสูจน์ว่าตนเองความจำดีจริงๆ ฮ่องเต้เฉิงคังจึงพูดถึงเรื่องเก่าๆสมัยเยาว์วัยขึ้นมา เจียงสวีเอ่ยแก้ไขสองสามประโยคเป็นครั้งคราว ทุกคราล้วนทำให้ฮ่องเต้เฉิงคังโมโห จนถลึงตาใส่ เป่าลมใส่คราวที่ไม่มีอยู่จริงนานๆทีทั้งสองจะได้พูดคุยสัพเพเหระกัน จางฮองเฮาแย้มยิ้มเล็กน้อย บอกเป็นในให้หมิงฐานไปชมบุปผากับตนเองที่ด้านนอก ช่วงก่อนหน้านี้หมิงฐานตั้งครรภ์จึงไม่ได้เข้าวังมานานมากแล้ว วันนี้ที่เข้าวังมาก็เพราะฮ่องเต้เฉิงคังอยากจะเห็นลูกคนแรกของเจียงซี จึงฉวยโอกาสในวันหยุดของพวกขุนนางในราชสำนัก เรียกตัวพวกเขาทั้งครอบครัวมาเข้าเฝ้า หลังจากจบศึกที่ดินแดนทางเหนือ ในราชสำนักก็คลายความตึงเครียดลง เรียกตัวเจียงสี่เข้าวัง เขาก็มักจะไม่มา ไม่ง่ายเลยกว่าจะเรียกตัวเขาเข้ามาได้ พอฮ่องเต้เฉิงคังรั้งให้อยู่กินอาหารกลางวัน แล้วก็ยังรั้งให้อยู่กินอาหารค่ำอีก ซ้ำยังดึงดันจะให้เจียงซีอยู่เดินหมากกับเขา พวกเจียงสี่ทั้งครอบครัวจึงจำต้องอยู่ค้างคืนที่วังหลวง ในราตรีนี้ความสงสัยในใจของหมิงฐานผุดขึ้นมาอีกครั้งอย่างมิอาจห้าม นางนอนอยู่บนเตียง เอ่ยถามเสียงแผ่วเบา สามี ข้าขอถามว่าเหตุใดฝ่าบาทถึงทรงวางพระทัยท่านมากถึงเพียงนี้ได้หรือไม่ ถึงแม้ฝ่าบาทจะทรงวางพระทัยผู้อื่นเช่นกัน แต่อย่างไรก็รู้สึกว่าไม่เหมือนกับที่ทรงวางพระทัยท่าน เรื่องมันยาว เช่นนั้นก็เล่าสั้นๆ เจียงสี่ลูบศีรษะนางเบาๆ ให้เล่ายาวๆก็ได้เหมือนกัน จริงๆแล้วเมื่อปีนั้นก่อนที่ฮ่องเต้ไท่จงจะสวรรคต ได้สืบทราบแล้วว่ารัชทายาทหมิ่นฉงที่พระองค์รักใคร่เอ็นดูมากที่สุดมิได้สิ้นพระชนม์จากเหตุไม่คาดฝัน แต่ว่าถูกองค์รัชทายาทที่สืบทอดตำหนักบุรพาต่อจากเขาในตอนนั้น หรือก็คือฮ่องเต้พระองค์ก่อนทำร้ายเอาชีวิตฮ่องเต้พระองค์ก่อนหาใช่คนโหดเหี้ยมอำมหิตไม่ แต่เพราะเขามีเมตตาธรรม มีคุณธรรมเสมอมา มีความสามารถที่จะครองแผ่นดินให้สงบสุข ฮ่องเต้ไท่จงถึงได้เลือกเขาเป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์ หลังจากเรื่องแดงขึ้น ฮ่องเต้พระองค์ก่อนได้คุกเข่าร่ำไห้ ด้วยความเจ็บปวดร้าวราน ต่อหน้าฮ่องเต้ไท่จง สารภาพว่าตนเองหลงผิดไปชั่ววูบ ถูกสตรีแซ่สู้ล่อลวง ถึงได้ก่อความผิดมหันต์ลงไป หลังจากเสด็จพี่สิ้นพระชนม์ เขาก็มิอาจข่มตาหลับได้ รู้สึกผิดบาป จนมิอาจทนรับไหว ยินดีสละบัลลังก์ให้พระนัดดา จองจำตนเองในกองพิจารณาโทษเชื้อพระวงศ์ยอมถูกจำโทษตลอดชั่วบั้นปลายชีวิตที่เหลือ เพื่อชดเชยความผิดของตนเอง อันที่จริง การที่ฮ่องเต้พระองค์กรได้สืบทอดราชบัลลังก์ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต่างคาดหวัง อีกฝ่ายไม่จำเป็นต้องยอมรับเรื่องนี้ก็ได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถทำให้ฮ่องเต้ไท่จงสิ้นลมก่อนเวลาอันควร โดยจับมือใครดมไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าพลังอำนาจล้นฟ้าที่กุมชะตาใต้ล่า สุดท้ายฮ่องเต้พระองค์กรก็ยังไม่อาจก้าวข้ามปีศาจร้ายในใจของตนเองไปได้อยู่ดี ตอนนั้นเจียงสุยยังเยาว์วัย บรรยากาศในราชสำนักแปลกประหลาดไม่ชอบมาพากล ถึงแม้จะยกบัลลังก์ให้เขา แต่ก็ยากจะบอกได้ว่าเขาจะสามารถนั่งอยู่บนตำแหน่งนั้นได้นานเพียงใด ดังนั้นฮ่องเต้ไท่จงจึงได้เขียนพระราชโองการลับเอาไว้ว่า หลังจากฮ่องเต้พระองค์ก่อนสวรรคต แล้วค่อยคืนอำนาจให้แก่พระนัดดาเจียงซุย เก็บรักษาไว้ในกลไกพิเศษที่สร้างขึ้นโดยปรมาจารย์อินเยียน ในขณะเดียวกันฮ่องเต้องค์ก่อนก็รับปากฮ่องเต้ไท่จงว่าจะรักษาสัจจะทำตามสัญญา หลังจากตายไปแล้วจะยกบัลลังก์ให้แก่พระนัดดาเจียงซุย สตรีแซ่สู้ที่ฮ่องเต้องค์ก่อนกล่าวถึง ก็คือสู้ไทเฮาในภายหลัง แม้ฮ่องเต้พระองค์ก่อนจะรังเกียจชิงชังนาง ทว่าตอนนั้นอำนาจของสกุลสู้ได้รุ่งเรืองถึงจุดสูงสุด เนื่องจากได้รับความกดดันต่างๆนานา ฮ่องเต้พระองค์ก่อนจึงต้องยอมให้นางรับตำแหน่งตำหนักกลาง หลังจากที่ฮองเฮาพระองค์ก่อนสวรรคตไป ฮ่องเต้พระองค์ก่อนโอบอ้อมอารี มีเมตตาธรรมมาตลอดทั้งชีวิต แต่ด้วยความหลงผิดชั่ววูบ ทำร้ายพี่ชายคนโตที่ไว้ใจและเอ็นดูตนเองมาตลอด ต่อมาก็ยังนั่งครองบัลลังก์ที่ไม่สมควรเป็นของตนเองอีก ถึงแม้พระองค์จะมุ่งมั่นปกครองบ้านเมือง แต่ในใจสั่งสมความโศกสันอย่างลึกซึ้งยิ่ง ครองราชย์ได้เพียงระยะเวลาสั้นๆแค่ไม่กี่ปี ก็สวรรคตด้วยอาการประชวร ก่อนที่ฮ่องเต้พระองค์ก่อนจะสวรรคต เจียงสุยมิใช่เด็กน้อยเยาว์วัยแล้ว และได้สืบรู้ข้อเท็จจริง กระจ่างแล้วเช่นกัน เขาคิดมาตลอดว่าฮ่องเต้พระองค์ก่อนเจ้าเล่ห์กลับกลอก เสแสร้งแกล้งทำเป็นคนดีมีคุณธรรม เขาซุ่มเงียบอดทนรออยู่หลายปี อยากจะสังหารศัตรูคู่แค้นด้วยตนเอง เพื่อแก้แค้นให้บิดา แต่นึกไม่ถึงว่าก่อนที่ฮ่องเต้พระองค์ก่อนจะสวรรคต พระองค์ได้เล่าความจริงทั้งหมดออกมาต่อหน้าเจียงซุยและฮ่องเต้เฉิงคังซึ่งนั่งตำแหน่งองค์รัชทายาทอย่างมั่นคงแล้ว นอกจากนั้นยังหยิบกลไกที่ซ่อนพระราชโองการลับของฮ่องเต้ไท่จงออกมา รวมไปถึงพระราชโองการที่ฮ่องเต้พระองค์ก่อนเขียนขึ้นด้วยองค์เองอีกหนึ่งฉบับมอบให้แก่เจียงซุยเนื้อหาในพระราชโองการลับและพระราชโองการของฮ่องเต้พระองค์ก่อนเหมือนกันทุกประการล้วนแต่มอบบัลลังก์ให้แก่เจียงซุยเมื่อสะสางเรื่องเหล่านี้เสร็จสิ้นฮ่องเต้พระองค์ก่อนก็สิ้นลมไปด้วยความสงบใจ ความรู้สึกเช่นนั้นควรจะบรรยายเช่นไรดีหนอ เหมือนกับกำหมัดต่อยลงบนปุยนุ่น บุญคุณความแค้นสิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ แต่กลับมิได้สาสมแก่ใจ เขาเองก็มิอาจเบี่ยงเบนความเครียดแค้นนี้ไปที่ฮ่องเต้เฉิงคังให้มันดำเนินต่อไปได้อีก เขากับฮ่องเต้เฉิงคังรู้จักกันมาตั้งแต่เยาว์วัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขต่างๆนานามาด้วยกันแม้แต่ตอนแรกที่ล่วงรู้ว่าฮ่องเต้พระองค์ก่อนเป็นศัตรูที่สังหารบิดา เจียงสี่ก็ไม่เคยคิดจะแก้แค้นบุตรชายของเขา แต่ในขณะเดียวกันปณิธานตลอดเวลาที่ผ่านมาของเขาก็มีแต่จะต้องสังหารศัตรูคู่แค้นด้วยมือตนเองเท่านั้น ไม่เคยคิดจะแย่งชิงบัลลังก์ที่เดิมทีควรเป็นของบิดากลับคืนมาเลยเมื่อพิจารณาด้วยจิตใจที่เป็นกลางแล้ว ฮ่องเต้เฉิงคังนั้นเหมาะที่จะเป็นผู้ปกครองของแผ่นดินมากกว่าเขา ดังนั้นท้ายที่สุดแล้ว เขาจึงเผาพระราชโองการที่สามารถพลิกเปลี่ยนทั้งราชสำนักของแคว้นต้าเซียนทั้งสองฉบับนั้นทิ้ง ต่อหน้าฮ่องเต้เฉิงคัง เดินทางออกจากวังหลวงไปเพียงลำพัง ห่อตะบึงไปที่ชายแดนทางเหนือราวกับว่ามีเพียงการบุกตะลุยเข่นฆ่าสังหารศัตรูในสนามรบเท่านั้น เขาจึงจะสามารถรับรู้ได้ถึงความหมายในการมีชีวิตอยู่ของตนเอง กว่าจะฟังเจียงสี่เล่าเรื่องราวที่เริ่มตั้งแต่สมัยฮ่องเต้ไท่จงจบก็เกือบล่วงเข้ายามห้าแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะหมิงฐานไม่อาจทำความเข้าใจเรื่องราวได้ทั้งหมดหรือว่าอย่างไร เวลาผ่านพ้นไปเนิ่นนานแล้ว แต่นางก็ยังไม่ส่งเสียงใดๆออกมาทว่าสุดท้ายนางก็ได้เข้าใจแล้วว่าเหตุใดเจียงซีถึงแสดงท่าทีเสียมารยาทไม่ให้เกียรติอย่างค่อนข้างจะชัดเจนอยู่หลายครั้งหลายครา แต่ฮ่องเต้เฉิงคังก็ยังยอมให้อภัย ทั้งยังไว้เนื้อเชื่อใจเขาอย่างไม่มีข้อแม้ ความไว้ใจนี้ไม่ได้เกิดจากแค่ความผูกพันที่เติบโตด้วยกันมาตั้งแต่เยาว์วัยและมิตรภาพจากการร่วมทุกข์ร่วมลำบากด้วยกันมาเท่านั้น แต่ยังมาจากความรู้สึกผิด ยิ่งกว่านั้นยังมาจากการที่เจียงสี่ยอมหลีกทางยกบัลลังก์ให้คนผู้หนึ่งที่แม้กระทั่งสิทธิ์ในการสืบทอดแผ่นดินอย่างชอบธรรมสมศักดิ์ศรีก็ยังละทิ้งได้อย่างไม่อาลัยอาวรณ์จะมามุ่งหวังก่อกบฏช่วงชิงบัลลังก์ได้อย่างไร วันคืนดำเนินผ่านไปอย่างไม่ช้าไม่เร็ว เทศกาลชิงหมิงวนมาบรรจบอีกครั้ง อย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว หมิงฐานกับไปหมินหมิ่นและโจจิ้งวาน พร้อมด้วยองค์หญิงหก รวมไปถึงเซินฮวา ต่างก็นัดหมายกันพาสามีของตน ไปทัศนาจรชมบุปผาในแถบชานเมือง เจียงสุยไว้หน้าพวกนางอย่างหาได้ยากยิ่ง ยอมตกลงรับปากเรื่องนี้ สถานที่ที่พวกเขาไปนั้น ทั้งคุ้นและไม่คุ้นเคยในคราวเดียวกัน ก็คือที่ตั้งเก่าของอารามหานเยียน ที่เมื่อปีนั้นถูกเพลิงพระกาฬเผาราบเป็นหน้ากลองนั่นเอง ปัจจุบันที่ราบแห่งนี้ได้สร้างสำนักศึกษาขึ้นมาแห่งหนึ่ง กลางไพรวันสกุณาขับขาน เสียงสอนหนังสือดังแจ่มชัดก้องกังวาน หมิงฐานกับเจียงซีถูกแบ่งงานให้ไปตักน้ำที่ริมลำธาร ระหว่างที่เดินไปริมลำธาร หมิงฐานก็คอยมองไปยังสำนักศึกษาเป็นระยะระยะ ต่อมาก็เอ่ยกับเจียงสี่อย่างลิงโลดดีใจว่า จริงสิสามี ท่านพี่เขียนจดหมายมาบอกว่าฤดูใบไม้ผลิปีนี้มีสำนักศึกษาแห่งหนึ่งมาเปิดที่ท่าเรือถงกังรับศิษย์ไปแล้วตั้งห้าสิบกว่าคน นี่เป็นเรื่องดี ได้ยินท่านพี่บอกว่าตอนนี้ท่าเรือถงกังเริ่มมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาบ้างแล้ว อ้อ ข้าเองก็อยากจะไปดูให้เห็นกับตาบ้าง อยากไปก็ไปสิ ระยะนี้ไม่มีธุระอันใด ข้าจะไปเป็นเพื่อนเจ้าเอง ได้ยินดังนั้น หมิงฐานที่เมื่อครู่ยังทำหน้าวาดหวัง กลับพูดตะกุกตะกักไปสองเสียง แต่ก็มิได้เอ่ยขานตอบ มีอันใดหรือ ระยะนี้เกรงว่าจะไปไม่ได้แล้วล่ะเจ้าค่ะ หมิงฐานช้อนตามองเขา จงใจทำเป็นเอ่ยด้วยความลำบากใจ เพราะเหตุใดหรือหมิงฐานครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ จากนั้นก็ทำท่าบอกให้เขาโน้มกายเข้ามาหา ครั้นแล้วนางก็เขย่งปลายเท้า ขยับเข้าไปกระซิบเสียงเบาข้างหูเขา ดูเหมือนข้าจะมีครรภ์อีกแล้ว เจียงสุยชะงักชะงันไปเล็กน้อย ลูกกระเดือกขยับขึ้นลง ยังคงเอ่ยเสียงแหบแห้ง จริงหรือ อาฉุนตรวจให้ข้าแล้ว ไม่ผิดแน่เขาลืมไปเลยว่าองค์หญิงหกแห่งแคว้นหนานหลี่ผู้นั้นพอจะรู้วิชาแพทย์อยู่บ้าง อาฉุนยังบอกอีกว่าคราวนี้มีโอกาสสูงที่จะเป็นแม่นางน้อย ถ้าหากเป็นแม่นางน้อยจริงๆก็ดีเหลือเกิน ติ้งเกอเอ๋อหน้าตาเหมือนท่านถึงเพียงนั้น แม่นางน้อยต้องเหมือนข้าแน่ๆ นางลูบหน้าท้องที่บัดนี้ยังคงแบนราบเบาๆ เริ่มมีความคาดหวังขึ้นมาบางส่วนถ้าหากเป็นแม่นางน้อยจะตั้งชื่อว่าอย่างไรดี เจียงสี่ยื่นมือออกไป ลูบหน้าท้องของนางเบาๆเช่นเดียวกัน ทันใดนั้นน้ำเสียงก็อ่อนละมุนขึ้นกว่าเดิมมาก ชื่อโคโคแล้วกัน ครั้งแรกที่เจอเจ้าก็คือที่นี่ ตอนนั้นเจ้าเพิ่งจะถึงวัยโต้โค ยังเป็นแม่นางน้อยผู้หนึ่งอยู่ ตอนนั้นเขาหารู้ไม่ว่าแม่นางน้อยจอมสะบัดสะบิ้งผู้นั้นจะกลายมาเป็นภรรยาของเขาในภายหลัง ชีวิตของเขาเคยอยู่เพื่อล้างแค้นและเคยอยู่เพื่อแคว้นต้าเซียน แต่หลังจากได้พบกับหมิงฐาน ชีวิตนี้ของเขาดูเหมือนจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความอบอุ่นเพิ่มขึ้นมามากมาย ได้ เช่นนั้นก็เรียกว่าโคโค หมิงฐานขบคิดอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะตอบตกลงอย่างรวดเร็ว ครั้นเห็นว่ารอบด้านไร้ผู้คน หมิงฐานก็โอบลำคอของเจียงสี่เอาไว้ เขย่งเท้าขึ้น จุมพิษบนริมฝีปากของเขาเบาๆ บริเวณที่ห่างออกไปไม่ไกล คล้ายกับได้ยินเสียงหัวเราะเริงร่าของไปหมินมินกับองค์หญิงหก วิ่งเล่นไล่จับกัน ซ้ำยังเหมือนแทรกด้วยเสียงตักเตือนโน้มน้าว ระคนแววขบขันของโจจิ้งหวานกับเซินฮวาอยู่รางๆ สายทานใสกระจ่างไหลดินเอื่อยๆ ดอกซิ่งที่ถูกสายลมพัดร่วงโรย ลอยไหลไปตามสายธารา บรรยากาศแห่งวสันต์เฟื่องฟุ้งขจรขจาย หมิงฐานเอียงศีรษะ ยื่นมือออกไปบดบังแสงตะวันที่เจิดจ้าจนแสบตาเล็กน้อยเอาไว้ มองดูบุรุษตรงหน้า ที่แค่ตักน้ำก็ยังต้องรักษาท่าทางสุขุมของผู้เป็นท่านอ๋อง ริมฝีปากอดยกโค้งขึ้นมามิได้ ในวันนั้นที่ออกมาจากจวนแม่ทัพหวินฮุย เมื่อได้รู้ว่าตนเองน่าจะมีครรภ์อีกครั้งนางก็แอบแวะไปที่อารามหลิงเหมี่ยวอย่างเงียบๆ สตรีสูงศักดิ์ในเมืองหลวงล้วนชอบไปกราบไหว้สักการะที่อารามหลวงต้าเซียงกัว แต่หารู้ไม่ว่าอารามหลิงเมี่ยวที่คนในเมืองหลวงไม่ค่อยให้ความสนอกสนใจแห่งนี้ต่างหากที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด นางขอพรจากที่นี่จนได้สามีผู้ประเสริฐศรี ขอพรให้สามีกลับมาได้อย่างแคล้วคลาดปลอดภัย วันนั้นนางยังขอพรอีกประการหนึ่ง เพียงแค่พรนี้ใช้เวลาแสนยาวนาน ดูท่าคงต้องรอให้นานล่วงพ้นร้อยปีไปก่อน ถึงจะไปแก้บนได้ จบบริบูรณ์ ตอนพิเศษหนึ่ง โจจิ้งหว่านกับลู่ถิง สกุลโจวแห่งแคว้นต้าเซียน เป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงเลื่องลือ ซึ่งก่อตั้งมานับร้อยปี เป็นกวีบัณฑิต สืบทอดต่อกันมาหลายรุ่นหลายสมัย โจวจิ้งหว่านเองก็ไม่ทำให้เสียชื่อสกุลโจว นางแตกฉานศาสตร์ศิลป์มากกว่าเด็กสาวคนอื่นๆ มาตั้งแต่เยาว์วัย เป็นยอดอัจฉริยะหญิง ซึ่งเป็นที่ยอมรับของบรรดาคุณหนูตระกูลดังในเมืองหลวง คุณหนูสกุลโจวไม่ต้องกังวลเรื่องการแต่งงาน หลังจากโจวจิ้งหว่านถึงวัยออกเรือน ผู้ที่แวะเวียนมาสู่ขอที่จวนมีมากมายไม่ขาดสาย ทว่าต่างก็ถูกมารดาสกุลโจวปฏิเสธกลับไป โดยให้เหตุผลว่า บุตรสาวของข้าอายุยังน้อย อยากให้ปรนนิบัติดูแลบิดามารดาอีกสักสองสามปีเหตุผลนี้ฟังแล้วก็มิได้แปลกประหลาดอันใด แต่โจวจิ้งหว่านรู้ดีว่าที่มารดาปฏิเสธการสู่ขอไป ไม่ใช่เพราะอยากจะเก็บนางเอาไว้อีกสักสองสามปี แต่เหตุผลหลักๆเป็นเพราะคนที่มาสู่ขอเหล่านั้น มารดาไม่ค่อยจะถูกใจตั้งหาก เมื่อก่อนโจวจิ้งซู พี่สาวคนโตของนางลดตัวแต่งเข้าจวนรองหัวหน้าสำนักลี มารดาไม่พอใจอยู่ในใจมาโดยตลอด หลายปีมานี้ พี่สาวคนโตกับสามียังคงสุขสันต์หวานชื่นดุจเดิม นอกจากไร้ทายาทสืบสกุลแล้ว ก็ถือว่าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน อย่างรักใคร่ปรองดอง ทว่ามารดากลับคิดอยู่เสมอว่า บุตรสาวที่เกิดจากภรรยาเอกของสกุลโจวควรจะได้ครองคู่กับวงตระกูลที่สูงศักดิ์ยิ่งกว่านี้ แต่ว่าเรื่องชาติตระกูลนี้ โจวจิ้งหว่านกลับเข้าใจแจ่มแจ้งยิ่งกว่ามารดาของนางเสียอีก บิดานางมีตำแหน่งเป็นราชบัณฑิตที่ปรึกษา ซ้ำยังมีชื่อเสียงใสสะอาดในหมู่บัณฑิตปัญญาชนเสมอมา หากเกี่ยวดองกับขุนนางฝ่ายบุญที่มีฐานะสูงศักดิ์อีก เกรงว่าจะถูกครหาว่าเป็นการสมคบรวบรวมสมัครพรรคพวกได้ นางเองก็เคยคิดใคร่ครวญถึงเรื่องการแต่งงานของตนเองเช่นกัน ทว่าคิดแล้วคิดอีก ก็ไม่เคยคิดเลยว่าลู่ถิงรองผู้บัญชาการกองทหารองครักษ์หลวง ผู้มีชื่อเสียงเลื่องระบือผู้นั้นจะมาสู่ขอถึงจวนด้วยตนเอง อายุอย่างน้อย ฐานะสูงส่งมีอำนาจล้นฟ้า อนาคตสดใสยาวไกล ข้าว่ารองผู้บัญชาการลู่ผู้นี้ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว มารดาสกุลโจวเอ่ยด้วยความพึงพอใจบนโต๊ะอาหารในคืนที่ลู่ถิงมาสู่ขอ โจจิ้งหวานหยุดขยับตะเกียบ เอ่ยเตือนอย่างอ้อมๆ ท่านแม่ รองผู้บัญชาการลู่ผู้นี้ที่ผ่านๆมามีชื่อเสียงว่าดุร้าย จนสามารถทำให้เด็กทารกหยุดร้องไห้ในยามกลางคืนได้ เสียงลือเสียงเล่าอ้าง ไหนเลยจะเชื่อถือได้ทั้งหมด มารดาสกุลโจวถลึงตาใส่นางแวบหนึ่ง ต่อมาก็หันไปหาบิดาสกุลโจวซึ่งนั่งอยู่ตรงตำแหน่งประธาน นายท่าน ข้าว่ารองผู้บัญชาการลู่ท่าทางสุภาพเรียบร้อย ทั้งยังเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่เห็นจะเหมือนพวกดุร้ายโฉดชั่วอันใดเลย อีกอย่างอายุแค่นี้ก็เป็นถึงขุนนางใกล้ชิดของโอรสสวรรค์แล้ว ดูท่าคงจะมีความเก่งกาจความสามารถอยู่ไม่เบา นายท่านเป็นขุนนางร่วมราชสำนักกับเขา ปกติเคยพบปะพูดคุยกันบ้างหรือไม่ ลู่ถิง ไม่เคยพบปะพูดคุยอันใดด้วย ไม่สนิทเลย บิดาสกุลโจก้มหน้าก้มตาคีบอาหาร เอ่ยโพร่งตอบทันใด วันทั้งวันเอาแต่หมกตัวอยู่ในสำนักฮั่นลิน จะไปสนิทกับใครเขาได้เล่า มารดาสกุลโจต่อว่าอย่างกระฟัดกระเฟียด บิดาสกุลโจพลันสะอึกไป รีบเปลี่ยนคำพูดว่า ความหมายของข้าคือ ถึงแม้จะไม่เคยพบปะพูดคุยอันใดกัน แต่ว่าลู่ทิ้ง ก็อย่างที่ฮูยินบอกนั่นละ เป็นขุนนางใกล้ชิดโอรสสวรรค์ ความสามารถย่อมไม่แย่แน่นอน
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ